สำหรับการจัดงานนี้นะคะ 2 แบ่งออกเป็น 3 กลุ่มนะคะ 15 รางวัล ลำพูนค่ะ อย่างที่กราบเรียนลำพูนต้องปรบมือดังๆสักเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าคว้ารางวัลจังหวัดสะอาดชนะเลิศกลุ่มจังหวัดขนาดเล็กต่อเนื่อง 3 ปีซ้อนแล้วนะคะเลิศอันดับ 1 ค่ะ จังหวัด
ผู้ว่าราชการจังหวัดและผู้มีเกียรติที่เคารพทุกรัฐบาลที่กำหนดให้เป็นวาระแห่งชาติ การบริหารจัดการขยะมูลฝอยไป นะครับก็ฝากกับเพื่อไปตามที่องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น
นี่คือรอยยิ้มของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแห่งความภาคคือทุกคนได้ร่วมมือกันในชุมชนบันทึกภาพได้เลยนะคะ ขอเตรียมกันนิดนึงค่ะย้อนกลับมาเป็นภาพเซลฟี่นะคะ เสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งนะคะกราบขอบพระคุณทุกท่านบนเวทีค่ะขอ
ตรงไหนอีกตรงไหนอีก ครับวันนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจของพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดลำพูนนะครับอีกปีหนึ่งนะครับเป็นปีที่ 3 ติดต่อกันนะครับที่จังหวัดลำพูน ได้รับรางวัลชนะเลิศจังหวัดสะอาด ในระดับประเทศนะครับในจังหวัดขนาดเล็ก ซึ่งเราได้รับ เป็นการตัดสินให้ชนะเลิศเป็นปีที่ 3 นะครับโดยความสำเร็จทั้งหมดนั้นเนี่ยไล่ตั้งแต่ปี 60 ปี 2560 61 62 เป็นต้นมาเนี่ยนะครับเราขับเคลื่อนในหลาย ๆ เรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขยะเปียกนะครับเรื่องของ No Foam เรื่องของถุงพลาสติกหลอดพลาสติกต่างๆนะครับซึ่งได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดลำพูนแล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งหน่วยงานราชการทุกแห่งเป็นอย่างดีนะครับรวมถึงภาคเอกชนด้วยนะครับที่ร่วมกันขับเคลื่อนรางวัลนี้ก็เป็นรางวัลแห่งความสำเร็จของทุกๆท่านนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งของพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดลำพูนแล้วเราก็จะดำเนินการขับเคลื่อนเรื่องของจังหวัดสะอาดของจังหวัดลำพูนเนี่ยให้สู่ความยั่งยืนสืบไปครับ